สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา Applebee's นะคะ ก็เหมือนเดิม ยังมีบัตรของขวัญ ยังมีอีกหลายใบ ได้มาจากคริสต์มาสนะคะ วันนี้ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เมนูกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะสั่งอะไรดีนะคะ โอเค สั่งน้ำมาก่อน นี่คือน้ำของโอนะคะ มันคือ เขาเรียกอะไรนะ frozen lemonade แล้วก็มันมีให้เลือกสามรส ก็คือ strawberry wild berry wild berry ก็คือเบอร์รี่ น่าจะเป็นเบอร์รี่ป่านะ แล้วก็มะม่วงนะคะ แต่ว่าเลือก wild berry นะคะ มันก็เป็นเหมือนน้ำปั่นนั่นแหละนะ ของดารินก็เป็นชามะม่วง mango นะคะ ไม่อร่อยไม่ชอบ ต่อไปก็รออาหาร ดูนะมาได้อะไรมากระทะร้อนฉู่ฉ่าด้วย ตอนแรกสั่งเป็น เป็นชุดสลัดกับซุปแต่ว่าเขาไม่เสิร์ฟวันนี้นะคะ ไม่ต้องกินอะไร ไม่ได้กินไก่นะคะ โอเคก็จัดการ